สบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายหมดสุผู้สุคนเนาะ ก็ได้มาพบพ้อกับบ่าวอ้วนอีกเช่นเก่าเช่นเคยพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งว่าบ่าวอ้วนได้เดินทางออกมาเฮ็ดภารกิจอยู่นอกเนาะ ก็กำลังสิกลับบ้านพอดีแหละพ่อแม่พี่น้อง บ่าวอ้วนสำเร็จจากภารกิจมาแล้วเนาะ บ่าวอ้วนกำลังสิกลับบ้านก็เลย ก็เลยมีพ่อเฒ่าผู้หนึ่งเนาะที่ว่าเอิ้น เอิ้นบ่าวอ้วนลงมาหาว่าเพิ่นสิมีเวียกหยังบ่เนาะเดี๋ยวนี้ บ่าวอ้วนก็สิได้เข้าไปหาเพิ่นน่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เราก็สิได้เข้าไปถามเพิ่นว่าเพิ่นฮ้องไปเฮ็ดหยังเนาะ ไปติดตามนำกันเลยพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็สิย่างเข้าไปหาพ่อเฒ่าเพิ่นเบิ่งเนาะ เฒ่าเพิ่นก็นั่งอยู่แคมทางนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง สบายดีพ่อสบายดี
เจ้า
นบมือเลย สบายดี
เจ้า
เออตะกี้พ่อเอิ้นลูกมามีเวียกหยังเนาะ
เจ้า
เดี๋ยวนี้พ่อพ่ออยู่เนี่ยอยู่บ้านเนี่ย
อยู่อยู่นี่
โอ้เดี๋ยวนี้พ่อพ่อกำลังสิไปหยัง
เออสิกลับบ้าน
เอาลงก็ได้มือนะเออเอาลงก็ได้เอาลงก็ได้ เดี๋ยวนี้พ่อสิกลับบ้าน
เจ้า
บ้านอยู่ไกลบ่
บ้านใกล้โอ้พาดมมัน
โอ้อยู่ไกลเนาะ
เจ้า
เดี๋ยวนี้พ่อพ่อสิย่างเมื่อ
ก็ว่าเออถ้ารถโดยสารมามา
โอ้มัน
บ่ย่างย่างบ่ได้เก็บหัวเข้า
โอ้คันถ้าว่ารถโดยสารบ่มาก็สิได้นอนอยู่นี่เนาะ
เออกันรถโดยสารมามาก็จะบ่ได้บ่ได้เมื่ออ๋อเจ็บหัวเข่าได้ไป้บ่ได้ก็มื้อซอกซื้อยา
โอ เอาเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้พ่อนี่เจ็บหัวเข่า
เจ้า
เจ็บหัวเข่าแล้วสิเมื่อบ้านซอกซื้อยา
เออจะ เมื่อบ้านซอกซื้อยา
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันยังรอรอท่ารถโดยสารมาเนาะ
เจ้า
อ่ามัน
ถ้ารถโดยสารมามา
มันมันก็ค่ำแล้วเด้พ่อ
เจ้า
บางทีรถโดยสารบ่มาฮู้
มาเจ้ามามาก็บ่
เออบ้านบ้านพ่ออยู่บ้านใด
อยู่บ้านผาอุดมน้อย
โอ้บ้านผาอุดมน้อย
เออ
โอ้อันขอถามชื่อได้พ่อชื่อหยังก็
อันชื่อมันชื่อลูกชื่อลูกชื่อลูกชายมันพ่อคีม
ชื่อชื่อชื่อพ่อโอ้
ชื่อพ่อน่ะชื่อท้าวพูน
ท้าวพูน
เจ้า
โอ้อายุจักปีแล้ว
เจ้า
อายุจักปีแล้วพ่อน่ะ
ในเจ็ดเจ็ดเจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบหกปีโอ้พ่อเฒ่าเพิ่นก็เฒ่าแก่แล้วเพิ่นสิย่างเมือก็ไกลแด่ก็เจ็บเดี๋ยวนี้เพิ่นพ่อเฒ่าเพิ่นนั่นเจ็บเนาะเจ็บ
เจ้า เฒ่า อืม เพื่อน
เจ็บหัวเข่าเด้พ่อ
เจ้าเจ็บหัวเข่าเจ็บเอว
มันมันเป็นหยังหัวเข่าอั่น
เออย่างบ่ได้
ย่างบ่ได้โอ้เดี๋ยวนี้พ่อเฒ่าสิกลับบ้านแล้วไปซื้อยากินเนาะ
บ่ได้ เจ้า
แล้วก็เลยรอรอท่ารถโดยสารมาเนาะ
เจ้า
โอ้เดี๋ยวนี้รถมันก็สิค่ำแล้วไว้พี่น้องรถโดยสารคือสิบ่มาแหละเดี๋ยวนี้บ่าวอ้วนก็สิได้เอาพ่อเฒ่านี่
เออ
บ่าวอ้วนก็สิได้
ลูกหลานเอาเมื่อก็เมื่อ
ไปส่งพ่อเฒ่านี่อยู่เรือน เนาะพ่อเฒ่าเนาะเดี๋ยวนี้คันว่าสิท่ารถโดยสารมาก็มันก็ใกล้สิค่ำแล้ว
เจ้า
เดี๋ยวนี้อั่นลูกหั้นสิเอาพ่อไปส่งอยู่เรือนเด้อ
เจ้า
อยู่ไสเครื่องพ่อน่ะอยู่ไส
อืม
เครื่องน่ะมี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 แต่ถุงนี่ติ
เออมีแต่พวกอันนี้มีหยังมีแต่มาว่ามาส่ง
เจ้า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  เจ้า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  เออก็คือนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้บ่าวอ้วนก็สิได้เอานา พ่อเฒ่านี่ซ้อนท้ายรถบ่าวอ้วนไปส่งอยู่ที่เรือนของพ่อเฒ่าเนาะ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวนี้เราก็สิได้ออกเดินทางแล้วค่อยไปพบกันอยู่ที่เรือนของพ่อเฒ่าพุ่นเนาะเป็นจั่งใดก็พ่อแม่พี่น้อง พอแล้วแต่ละ พี่น้องเดี๋ยวนี้เราก็ได้เดินทางมาฮอดที่บ้านพ่อเฒ่าเป็นที่เรียบร้อยเนาะนี่บ่าวอ้วนก็ได้ส่งพ่อเฒ่าไปเที่ยวนั่นแล้วแหละ ตัวใดเรือนพ่อเฒ่าน่ะหลังเนี้ย
นี่
หลังเนี้ยพ่อเฒ่า
ไม่ละ
แม่นหลังนี้เนาะโอ้นี่นี่มันเรือนพ่อเฒ่าเนาะ ก็ใหญ่ดีพ่อแม่พี่น้องเรือนทรงเรือนก็เป็นทรงเรือนแบบเดิมๆนะพ่อแม่พี่น้องนี่ เป็นพื้นแป้นฝาแป้นมุงสังกะสีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แล้วมีไผอยู่เรือนน่ะ
ลูกสาวคนหนึ่งเจ้า
ลูกสาว โอ้ มีจักคนอยู่ในเรือนนี่พ่อเฒ่า
อยู่ในมีแต่คนเดียวให้
อ้าว มีแต่ลูกสาวผู้เดียวอยู่เรือนนี่
เจ้า
อ้าว แล้วแม่เฒ่าก็อยู่ติ
นั่นไม่เท่าอยู่พุ่น
เฒ่าอยู่พู้น
เออ
โอ้ ลูกสาวน่ะเอาผัวแล้วติ
ฮะ
ลูกสาวก็มีครอบมีครัวแล้วติ
บ่
ยังยังเป็นนักเรียนอยู่อะ
เออยังเป็นชาวอยู่
เป็นสาวโอ
เจ้า
้ แล้วอยู่เรือนนี่มีแต่สามคนเนาะหมดอยู่เรือนเนาะ
เจ้ามีแต่ช่างคนลูกชายคนนึงมัน
โอ
ลงเฮือนอ้ยู่แคมป์ทางรถไฟ
เดี๋ยวนี้ยังแต่สามคนอยู่เรือนนี่เนาะ
มีแต่ช่างคน
เออๆๆๆ เอาเด้อพ่อเด้อลูกก็สิมาส่งพ่อเรือนแล้วลูกก็ดีใจแล้ว
เจ้า เจ้า
ว่าว่าอยากเห็นเห็นพ่อน่ะ นั่งเรือนที่รอท่ารถโดยสารคัน มีมาก็ดีเนาะรถโดยสารย้านแต่มันบ่มีแหละมันมืดแล้วเนาะ
เอออยากจะบ่มี
เออๆโอเคๆลูกก็ดีใจแหละที่ว่า ได้มาแล้วก็มาพบลูกก็ลูกก็ได้เอามาส่งฮอดพ่อเฒ่าฮอดเรือนแล้วลูกก็ดีใจแล้วพ่อเฒ่าเด้อ
เจ้า
เอาเดี๋ยวนี้ลูกก็สิได้ขอลากลับบ้านก่อนเพราะว่ามันก็ใกล้สิค่ำแล้วใกล้สิมืดแล้ว อ่าลูกสิได้กลับก่อนพ่อ
เจ้าครับ
ลูกสิได้กลับก่อนเด้อ
เจ้า
อ่าโอเคๆๆ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่าวอ้วนก็ได้มาส่งพ่อเฒ่าไปฮอดเรือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ คันถ้าว่า บ่าวอ้วนบ่เอาพ่อเฒ่ามาเนาะก็เพราะว่า ก็ใกล้สิมืดเนาะ เลาก็สิรอท่ารถโดยสารหั้นเนาะ บ่าวอ้วนก็เลยย้านย้านสิบ่มีรถนั่นแหละ คันมันมืดแล้วก็สิบ่มีรถได้เพราะว่าอยู่บ้านเรามันก็เป็นบ้านนอกเดะเพราะว่า คันกายหก ห้าหกโมงแลงแล้วบ่มีก็จะบ่มีเลย
ไปหกโมงแลงมีเลย
ก็สิดูพ่อเฒ่าก็เลยเอาพ่อเฒ่ามาส่งเรือน โอเคพ่อแม่พี่น้อง บ่าวอ้วนก็ สำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็สิได้เอาไว้ส่ำนี้เนาะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวอ้วนถ่ายในคลิปต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็สิได้ขอลาท่านผู้ชมไปส่ำนี้เนาะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอบใจ